ทำเอาชาวเน็ตและบรรดาแฟนคลับต่างพากันเข้ามาส่งให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับผม หลังคุณกานต์ วิภากรภรรยาของนักร้องดังเสกโลโซโพสต์ภาพขณะที่ตัวเองนอนแอดมิดอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ซึ่งในภาพจะเห็นว่าการป่วยหนักจนต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลกลางดึก เพราะป่วยเป็นโรค เอส อี แอล หรือโรคพุ่มพวงนั่นเองนะครับผม โรคแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ อ่า เป็นโรคที่นิยมกันเป็นกันเยอะนะครับผม โดยมีข้อความที่ระบุใน อ่า เฟซบุ๊ก ของคุณภาการนะครับ เข้าโรงพยาบาลด่วนกลางดึกนะ ป่วยเป็นโรคพุ่มพวง แล้วก็จะอัปเดตอาการให้ทราบเรื่อยๆนะครับผม พร้อมเขียนกับแคปชั่นระบุใต้ภาพเอาไว้ว่า ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว เธอจะอยู่ได้ไหมนะฮะ จี ที <laughs> ครับผม ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆ ให้คุณกานต์นะฮะหายป่วยเร็วๆนะครับผม ภาพคุณกานต์นะครับผมภรรยาของคุณเสกโลโซนั่นเองครับผม